สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Talk About Denim Fade Anatomy ใน EP ที่ 2 นะครับ ในวันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะครับในเรื่องของส่วนต่างๆของกางเกงยีนเฟดนะครับที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับก็คือกางเกงยีน PIGER WORKS รหัส 522 MD นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชื่อเรียกต่างๆของจุดเฟดกันนะครับ จุดแรกนะครับคำว่า Fine Abrasion นะครับตัวเฟดนี้จะอยู่ที่บริเวณสาบกระดุมนะครับสาบกระดุม เฟดที่สาบกระดุมหรือว่าสาบซิปนะครับหมายความว่าเวลาที่กางเกงนะครับไม่ว่ากางเกงของเพื่อนๆจะเป็นกางเกงแบบกระดุม หรือจะเป็นกางเกงแบบซิปนะครับก็จะมีรอยเฟดหรือว่ามิติขึ้นมาจากตัวของกระดุมนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้เป็นกางเกง แบบกระดุมนะครับ ก็เวลาที่เราใส่กางเกงใช่ไหมครับ แล้วก็จะเกิดการใช้งานก็จะเกิดจุดที่เป็นกระดุมอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีการจุดเว้า จุดนูน จุดเสียดสี อันนี้ก็จะเห็นชัดเลยว่ากางเกงตัวนี้เป็นกางเกงแบบกระดุมนะครับ ถ้ากางเกงที่เป็นซิปก็จะเห็นเลยว่าจะเป็นขอบเป็นเส้นของซิป นะครับ ก็จะเป็นเสน่ห์ในจุดหนึ่งที่เราเห็นเลยกางเกงเฟดตัวนี้เป็นกระดุมหรือเป็นซิป นะครับมาที่จุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปเรียกว่า Seat Seam Abrasion หรือว่าเฟดรอยตะเข็บนะครับ เฟดรอยตะเข็บบริเวณนี้จะคือตะเข็บส่วนไหน จะเป็นตะเข็บส่วนที่เกิดจากตะเข็บห่อด้านหลังนะครับ ซึ่งจะเกิดรอยย่น ไปบริเวณที่ปลายนะครับ แบบนี้แล้วก็จะเกิดการเฟดที่ยิ่งรอยเย็บนะครับ มีรอยหลังจากการเฟดอันนี้จะเห็นชัดเมื่อเราซักกางเกงด้วยนะครับพอเราซักกางเกงเนี่ยจุดนี้จะย่น แล้วพอย่นแล้วเนี่ยครับก็จะเกิดจุดนูนสูงต่ำสูงต่ำนะครับทำให้เกิดรอยเฟดบริเวณนี้ นะครับ มาดูจุดต่อไปกันครับ ตัวนี้ก็คือ back pocket หรือว่า wallet fade นะครับ wallet fade ก็คือเวลาที่เพื่อนๆใช้งานกางเกงยีนส์แล้วมีการใส่กระเป๋าเข้าไปนะครับ ใส่กระเป๋าสตางค์นะครับ หรือว่าใส่ของต่างๆเข้าไปก็จะเป็นเฟดที่เห็นเป็นรูปกระเป๋านะครับ ในลักษณะนี้ กระเป๋า เดี๋ยวผมหาตัวที่เห็นชัดๆตัวนี้จะเห็นชัดเลย เห็นชัดเลยนะครับ นะครับ ก็จะเป็นรอยรูปกระเป๋านะครับ ซึ่งอาจจะมีรอยขาดนะครับ บริเวณมุมของกระเป๋า นะครับ ก็จะเป็นเสน่ห์และเป็นธรรมชาติของการใช้งานของกางเกงยีนส์ เป็นเฟดอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ มาต่อกันที่ตะเข็บรางรถไฟนะครับ หรือว่า train track นะครับ train track เนี่ยจะเกิดจากรอยเฟดที่บริเวณ ตะเข็บด้านข้างของกางเกงนะครับ ซึ่งอันนี้จะเกิดจากผ้า Selvage Denim หรือว่ากางเกงผ้าริมนะครับ เพราะว่ากางเกงผ้าริมเนี่ยจะมีความแข็งของบริเวณตะเข็บ สูงกว่าผ้ายีนแบบทั่วไปนะครับทำให้เวลาที่เรามาตัดเย็บเนี่ยแล้วเราเอาส่วนนี้มาเป็นส่วนขอบด้านข้างเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเห็นชัดเลย ตัวนี้เป็นกางเกงรหัสผ้า 18RX นะครับ ของลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ตัวนี้ส่งมา service ถูกต้องใช่ไหมครับทีมงาน ตัวนี้ส่งมา service ก็กางเกงเห็นไหมครับ ว่า train tag ก็จะเกิดจากรอยของตะเข็บริมแดงที่อยู่ด้านในนะครับ ซึ่งตะเข็บส่วนนี้แข็ง เวลาที่เราซักโดยปกตินะครับ train tag เนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับจากการซักด้วยเครื่องนะครับ มากกว่าการซักด้วยมือนะครับ สมมติว่าถ้าเราเห็นกางเกงที่มี train tag อยากจะปั้น train tag แบบนี้นะครับ ก็แนะนำว่าควรจะซักครั้งแรกนะครับด้วยเครื่อง หลังจากนั้นก็จะมีการใส่นะครับ ส่วนการทำให้ตะเข็บมันแข็งขึ้น เพื่อช่วยให้ train tag ขึ้นชัดเจนขึ้นง่ายขึ้น ก็มีการลงเทียนนะครับ ซึ่งทาง PIGER WORKS ก็เคยทำคลิปลงเทียนมาให้เพื่อนๆดูอาจจะดูย้อนหลัง หรือ search ว่าการลงเทียนในของ PIGER WORKS ได้นะครับ ก็เข้าไปชมเรื่องราวเกี่ยวกับการลงเทียนได้นะครับ ตัวนี้เรียกว่า train tag นะครับ มาดูจุดต่อไปกันครับ จุดต่อไป cuff line cuff line หรือว่ารอยที่ปลายขานะครับ จากที่เกิดจากการพับนะครับ จะเห็นอย่างตัวนี้ก็จะมีเหมือนกัน จะเห็นไหมครับว่าตัวนี้เกิดจากที่ลูกค้าพับ นะครับ การพับก็จะเห็นรอยที่เวลาเราคลี่ออกมานี้อาจจะพับ นะครับแล้วก็พอกางเกงขาดก็อาจจะมีการพับต่ออีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ เราจะเห็นว่ารอยพับก็จะเห็นเลยว่ารอยจากการพับก็จะมีมิติ หรือว่าเส้นของการพับเป็น fade ที่ปลายขาที่เป็นรอยที่เกิดจากการพับ เห็นเส้นนี้ไหมครับ เส้นต่างๆนี้ก็คือ cuff line นะครับ เรามาดูกันส่วนต่อไปครับ ส่วนต่อไปของ fade นะครับก็คือ inseam abrasion นะครับหรือว่า fade ในขาในนะครับ อันนี้คือบริเวณขาในเราจะเห็นว่าบริเวณขาในก็เกิดรอยย่นนะครับ รอยย่นเช่นกันนะครับ ก็จะเกิด fade เห็นไหมครับ ก็จะมีมิติ จุดที่เข้มจุดที่ ซีดจางนะครับ จุดที่เข้มซีดจาง เข้มซีดจางสลับกันไป นี่คือ inseam abrasion นะครับ แล้ว fade ในจุดต่อไปนะครับก็คือ loop fading นะครับ loop fading ก็คือ fade บริเวณที่หูเข็มขัดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือ fade บริเวณที่หูเข็มขัดก็จะเกิดการเสียดสีเช่นกัน เห็นไหมครับ ก็จะเกิดจุดที่ซีดเข้ม และ ครับ ก็จะเกิดรอยซีดใช่ไหมครับ แล้วก็รอยที่ได้เย็บเข้าไปตรงนี้จะ เป็นจุดที่สีเข้มนะครับ อันนี้คือตัว belt loop fading หรือว่า fade ที่บริเวณหูเข็มขัดนั่นเองนะครับ จุดต่อไปนะครับเราจะเรียกว่า front pocket whisker นะครับ หรือว่ารอยหนวดแมว ที่บริเวณกระเป๋าด้านหน้านะครับ กระเป๋าด้านหน้านี่จะเห็นไหมครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเกิดรอยอย่างตัวนี้จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าจุดที่ซีดสลับกับจุดที่โฮอินิโก้ไว้นะครับ ขึ้นชัดเจนแล้วก็เป็นรูปหนวดแมวในลักษณะนี้ นะครับ มาถึงจุดต่อไปนะครับ Hip Whisker ก็คือบริเวณที่ สะโพกนะครับที่เราจะเห็นรอยหนวดแมวเล็กๆเนี่ยครับบริเวณสะโพกตรงนี้ก็จะเห็นชัดเห็นไหมครับ บริเวณสะโพกก็จะเป็นรอยย่นจากการสวมใส่นะครับ ก็จะเกิดรอยหนวดแมวเช่นกัน ตัวนี้เรียกว่า Hip Whisker Fading และจุดสุดท้ายนะครับเรียกว่า Cross Seam Damage นะครับหรือว่ารอยเฟดบริเวณที่ตะเข็บตรงบริเวณเป้านะครับตัวนี้บริเวณเป้าเนี่ยจะเกิดการเสียดสีที่มากกว่าหลายๆจุดนะครับก็จะทำให้เกิดการเสียดสีเกิดการขาดหรือว่าเกิด damage ขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นรอยเฟดที่บริเวณขาด้านในบริเวณเป้า ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Fade Anatomy 2 EP ที่ผ่านมาก็เราได้อธิบายเกี่ยวกับเฟดไปประมาณ 19 จุดนะครับ 19 จุดในรอยเฟดต่างๆ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นชี้ไปเลยว่าจุดต่างๆเนี่ยในเฟดทั้ง 19 จุดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่รักและก็ชื่นชอบกางเกงยีนส์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับในคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อนๆอยากให้เราทำอะไรอยากทำคลิปแบบไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับ หรือว่าพูดคุยในข้างล่างในความคิดเห็นได้เลยนะครับก็วันนี้ Talk About Denim Fade Anatomy ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ